เคยสงสัยกันไหมครับว่า MV Phumviphurit อันเนี้ยเขาถ่ายกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ครับ สวัสดีครับ ผม JiNN นะครับ แล้ววันนี้เรามาถ่ายMV Phumviphurit ใต้ทางด่วนในอีกรอบหนึ่งโดยที่วันนี้เราจะเอานี่เชิญเลย พี่ต้องครับ <laughs> เอาพี่ต้องมาเป็น Phumviphurit แทนนะครับ ก็ได้อยู่แหละหน้าแบบโคจิมะเหมือนคนทำเกม Metal Gear Solid ไอ้เหี้ย
I'm back.
วันนี้ที่มาเนี่ยคือเราต้องการทำลุคสีเขียวใช่ไหมหมายความว่าถ้าเราแต่งตัวหรือเอาสิ่งของอะไรที่เป็นสี complementary มาด้วยจะดีมาก เช่นคู่ตรงข้ามเป็นสีเขียวก็อาจจะเป็นสีแดงสีส้มอะไรเงี้ยเราก็เลยให้พี่ต้องใส่เสื้อตัวนี้ แล้วก็ให้พี่ต้องใช้กีตาร์ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้เวลาเอาไปย้อมเนี่ยมันจะได้มีสีของ complementary มากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะไปซ้อมกันไป ทีนี้เราลองมาดูโลดีกว่าโลเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่านี่ก็คงจะเป็นไฟในตอนนั้นแหละที่เขาเปิดกัน เราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งไอตัวที่ติดแล้วก็ไม่ติดอะไรเงี้ยซึ่งไฟพวกนี้มันเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์หรือไม่มันอาจจะเป็นหลอด LED อะไรเงี้ยต้องมานั่งดูอีกที แต่ว่าสเปกตรัมก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆอ่ะน่าจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เลยแหละเพราะงั้นมันหมายความว่าถ้าใครจะมาถ่าย YouTube เนี่ยอาจจะต้องใช้ไฟหลอดนี่ไฟหลอดพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้อ่ะถือดิ เนี่ยแล้วพอไปอย่างเงี้ยเห็นปะดีขึ้นเยอะเลยเพราะงั้นถ้าใครจะมาถ่าย YouTube เนี่ยก็อาจจะต้องเอาไฟหลอดหรือไฟอะไรที่มันแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยมาใช้เปิดด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายโดยที่จะใช้กล้อง FX3 ครับก็คือกล้องที่ใช้ถ่ายงานนั่นแหละใช้ FX3 แล้วก็เราอาจจะไม่ได้ใช้เลนส์ตัวเดียวกับเขาถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะใช้35 f 1.4 ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดเราจะใช้เป็น 20 f 1.8 แทนเพราะว่าผมมี <laughs> เลนส์ตัวนี้งั้นเดี๋ยวเราใช้เลนส์นี้แทนแล้วก็พวกค่า ISO เนี่ยของจริงเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่640 กับ f 1.4 1.8 ซึ่งของเราเนี่ยมันเป็นใน 2.8 ใช่ป่ะเราก็อาจจะตั้งสัก 1,600 เนาะไอใช่ป่ะตั้ง 1,600 ใช่ป่ะตั้งประมาณสัก 1,600 เนาะแล้ว white balance ก็น่าจะอยู่ที่ช่วง 4,400 ถึง 4,900 แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปเกรดนั่นเองนะครับโดยที่ถ่ายเป็นไฟล์ XAVC RI หมดเลยนะครับแล้วก็คนที่ถ่ายไม่ใช่ผมวันนี้ผมมาเป็นตากล้องอย่างเดียวเพราะงั้นวันนี้คนถ่ายไอ้นี่ครับนี่คนถ่ายวันนี้
อ่ะเดี๋ยวผมไปถ่ายพี่ต้อง
แล้วนี่น้องฝึกงาน
เดี๋ยวเราไปถ่ายพี่ต้องกัน
งั้นเดี๋ยว นี่กูต้องถือ gimbal เซลฟี่เหรอเดี๋ยวเราไปถ่ายพี่ต้องกันนะครับเดี๋ยวไปกัน และในที่สุดเราก็ถ่ายกันเสร็จแล้วนะครับและนี่ก็คือ result ก่อนที่เราจะเอาไปเกรดสีนั่นเองนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจว่าใครเป็นคนถ่าย MV นี้นะครับเราก็จะแปะงานของพี่แฮมไว้ให้แล้วนะครับสามารถไปติดตามที่เฟซพี่แฮมได้เลยนะคนนี้แหละเป็นคนถ่ายนะครับผมใครที่ดู EP 1 เสร็จแล้วนะครับก็ขอให้ติดตาม EP 2 ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเราจะมาสอนวิธีการเกรดสีให้ได้ลุคเขียวอย่างนี้นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ช่อง JinnDHR ด้วยนะครับอ๋ออีกอย่างคือโคจิมะ มีอะไรจะฝากถึงลูกเพจไหมครับ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอเทอร์วัน ใครสอนพี่เล่นวะเหี้ย บุ้งกีโอเคเจอกันบุ้งกี เหี้ยอะไรเนี่ยไอ